ช่วงที่ 2 ของรายการนะครับ ฟังเสียงจากทางคุณกวีชูกิจเกษมรองกรรมการผู้จัดการหลักทรัพย์กสิกรไทยนะฮะกันต่อเลยนะครับสำหรับกลุ่มหุ้นที่มีโอกาสเติบโตได้ในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ท่ามกลางโควิดระลอก 3 ครับ
ตลาดหุ้นไทยไม่ใช่เป็นตลาดหุ้นเดียวที่มีอยู่ในโลก แล้วก็ตลาดหุ้นไทยไม่ใช่เป็นตลาดหุ้นที่ถูกนะครับแล้วก็ไม่ใช่เป็นตลาดหุ้นที่จะมีการเติบโตได้ดีในระยะยาวนะครับไม่ได้มองว่าประเทศไทยไม่ดีนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมไปดูถูกประเทศไทยในเรื่องของอันนี้คือแค่เรื่องของศักยภาพในการทำกำไรของบริษัทจดทะเบียนไทยนะครับเพราะยังไงผมก็เชื่อว่าประเทศไทยก็ยังคงเป็นประเทศที่น่าอยู่อยู่ดีนะครับ เอาสไลด์ต่อไปนะครับ สไลด์ต่อไปนี้เราก็จะเห็นว่าสมมติว่าถ้าเราจะลงทุนช่วงนี้จนถึงสิ้นปีนะครับหรือว่าจะลงทุนหุ้นกลุ่มไหนดีคือที่ผมไฮไลท์สีเขียวนี่คือหุ้นกลุ่มที่ผมอยากจะลงทุนคำถามคือทำไม เอางี้ดีกว่าหนึ่งคือถ้าคุณดูในแง่ของการเติบโตของกำไรในหุ้นกลุ่มที่ผมไฮไลท์เอาไว้เนี่ยก็จะมีกำไรฟื้นตัวได้ดีแต่คำถามก็คือว่าทำไมกำไรของเขาฟื้นตัวได้ดี หลักๆก็คือเป็นเพราะว่ากลุ่มนี้ได้รับผลกระทบโดยตรงจากโควิด
โควิด
นะครับ
อ๋อ
จากเศรษฐกิจไทยจากการบริโภคของคนไทยที่มันต่ำพอมันต่ำปุ๊บเนี่ยกลุ่มพวกนี้ก็ได้รับผลกระทบนะครับในขณะที่กลุ่มพลังงานกลุ่มอะไรพวกนี้เขาไม่ค่อยได้รับผลกระทบกลุ่มปิโตรกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์กลุ่มเดินเรือนี่ยิ่งไปกันใหญ่ครับยิ่งไม่ได้รับผลกระทบเลยเพราะฉะนั้นจะมีกลุ่มที่ไม่ได้รับผลกระทบราคาหุ้นขึ้นด้วยซ้ำนะครับแต่ดัชนีหุ้นไม่ได้ขึ้นหลักๆเป็นเพราะว่ามีหุ้นบางกลุ่มที่ขึ้นแต่หุ้นบางกลุ่มที่ลงคำถามคือถ้าจะซื้อหุ้นกลุ่มที่ขึ้นหรือหุ้นกลุ่มที่ลงผมมองเป็นหุ้นกลุ่มที่ลงซึ่งจะไปสอดคล้องกับสิ่งที่คุณก่อตือคุณนรวิทย์พูดก่อนหน้านี้ว่าเฮ้ยผมว่าเรามองว่าไอ้ค่าเงินบาทมันก็รับข่าวร้ายไปแล้วนะเรื่องการท่องเที่ยวเราก็ตีเป็นศูนย์ไปเลยไหมนะครับปีนี้ใช่ไหมแล้วปีหน้าเราคิดว่ามันจะฟื้นตัวแล้วก็การคาดหวังเรื่องโควิดของพวกนี้เวลามันกลับมาเนี่ยคือจริงๆเนี่ยพอเราติดโควิดรอบ3รอบนี้สังเกตได้ดีถือว่าไม่ค่อยมีใครกล้าที่จะแบบเข้าไปลุยหุ้นกลุ่มนี้ตอนลงละ
เงินหมดแล้วค่ะ
เพราะว่า มัน <laughs> ส่วนหนึ่งเป็นเงินหมดอีกส่วนหนึ่งคือรอบหนึ่งก็มาแล้วก็ว่าจะรอดพอรอบสองมาก็ว่าจะรอดมารอบ3อีกแล้วก็เลยไม่รู้ว่าเหมือนจะมีรอบ 3.5 ไหมรอบ4หรือเปล่าอะไรเงี้ยคืออันเนี้ยมันเป็นจุดที่ทำให้ยังไม่มีใครกล้าลงทุนแต่คือถ้าเรามองภาพของวัคซีนที่จะเข้ามานะครับแล้วเรามองเราก็ต้องคาดการณ์ละว่าถ้าการฟื้นตัวตรงนี้เป็นไปตามแผนจริงๆเนี่ยกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากการบริโภคในประเทศเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่จะเริ่มกลับมาทดแทนในหุ้นกลุ่มพลังงานและเผอิญเนี่ยคุณต่อสิทธิ์พอดีผมชอบมากเลยตรงที่ว่าผมไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับเวลาคุณต่อสิทธิ์มาเนี่ย ก็คือบอกว่าราคาน้ำมันขึ้นไปแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็จะลงถูกไหมคือ shale gas shale oil นะครับราคาน้ำมันหอยนะครับ ที่มันจะขึ้นแล้วมันก็จะลงเนี่ยนะคือพอคนผลิตมากขึ้นราคาน้ำมันมันก็จะลง แต่ไม่ใช่ราคาน้ำมันหอยนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะเข้าใจผิดนะครับ shale gas shale oil มันคือราคา shale gas shale oil นั่นแหละ พอเริ่มผลิตมากขึ้นเนี่ยราคาน้ำมันมันจะเริ่มขึ้นยากๆแล้วเพราะฉะนั้นกลุ่มพลังงานกลุ่มปิโตรเนี่ยมันจะได้เริ่มความสนใจน้อยลงผมก็เลยไปมองว่างั้นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับหุ้นกลุ่มนี้เนี่ยจะได้รับความสนใจมากขึ้นหลังจากที่ทุกอย่างมันเริ่มดูดีขึ้นก็จะมีกลุ่มธนาคารนะครับกลุ่มค้าปลีกกลุ่มอาหารแล้วก็กลุ่มท่องเที่ยวนะครับจริงๆมันจะรวมถึงกลุ่มโรงพยาบาลด้วยนะครับอีกกลุ่มหนึ่งแต่เผอิญโรงพยาบาลเนี่ยมันไม่ค่อยลงไงฟื้นตัวของกำไรมันก็เฉยๆแล้วก็เผอิญ
ค่ะ
PE แพงไปนิดเดียวเองถ้า PE ของกลุ่มโรงพยาบาลไม่แพงเนี่ยจะเชียร์นะแต่เผอิญมันแพงไปหน่อยนึงก็เลยมีธนาคารค้าปลีกอาหารแล้วก็
ท่องเที่ยว
ท่องเที่ยวไปดูหน้าถัดไปจะยิ่ง confirm เรื่องนี้กับผมครับ หน้านี้เนี่ยจะเป็นหน้าที่สรุปหุ้นที่เป็นไฮไลท์สีส้มกับไฮไลท์สีเขียวเอางี้ก่อนฮะ อันนี้คือกำไรของบริษัทจดทะเบียนในอุตสาหกรรมนะครับเมื่อ หาความสัมพันธ์กับเงินเฟ้อ หาความสัมพันธ์กับเงินเฟ้อถ้าเงินเฟ้อขึ้นหรือดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยนะครับแน่นอนครับอัตรากำไรขั้นต้นจะลดลงอันที่เรารู้อยู่แล้วถูกไหมครับตลาดหุ้นคืออยู่บรรทัดบนก็คือ SET Index นะฮะคือเซ็ตคือตลาดหุ้นโดยภาพรวมอัตรากำไรขั้นต้นจะมีความสัมพันธ์เป็นลบกับเงินเฟ้อซึ่งเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเขาขึ้นราคาสินค้าไม่ทันกับต้นทุนวัตถุดิบที่ขึ้นแล้วก็จะมีดอกเบี้ยจ่ายเข้าไปอีกแต่ว่าสิ่งที่ดีสำหรับเงินเฟ้อคือยอดขายจะเติบโต เพราะว่าราคาสินค้ามันขึ้นเพียงแต่ว่ามันขึ้นช้าแต่รายได้มันขึ้นช้ากว่าต้นทุนเท่านั้นเองกำไรขั้นต้นมันเลยลดลงแต่มันจะมีกลุ่มที่อัตรากำไรขั้นต้นก็ขึ้นยอดขายก็ขึ้นด้วยครับ
อืม ค่ะ ราคา
ซึ่งมันก็มีกลุ่มอะไรบ้างนะครับก็เป็นกลุ่มที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้แหละนะครับ ที่เราคิดว่ามันน่าจะเป็นกลุ่ม laggard แล้วขึ้นมาในช่วงที่ทุกอย่างมันคลี่คลายนะครับก็คือกลุ่มธนาคารกลุ่มอาหารกลุ่มโรงพยาบาลกลุ่มท่องเที่ยวเห็นไหมครับกลุ่มค้าปลีกสังเกตให้ดีว่ากลุ่มที่อยู่ในสีส้มเนี่ยคือได้ประโยชน์ทั้งอัตรากำไรขั้นต้นและก็ยอดขายส่วนกลุ่มที่อยู่ในไฮไลท์สีเขียวเนี่ยอัตรากำไรขั้นต้นลดลงก็จริงแต่ยอดขายโตดีกว่า เห็นไหมฮะยอดขายจะโตดีกว่าเมื่อเทียบกับเงินเฟ้อเมื่อเทียบกับ แล้วก็ดีกว่าเมื่อเทียบกับตัวอัตรากำไรขั้นต้นที่ลดลงนะครับแต่เผอิญเนี่ยกลุ่มพลังงานที่ผมพูดไปแล้วกลุ่มปิโตรที่ผมพูดไปแล้วก็คือว่ามันได้รับข่าวไปแล้วถูกไหมครับก็คือราคาน้ำมันขึ้นมาไปรับข่าวละก็เลยมามองหุ้นกลุ่มที่ยังไม่ได้ขึ้นมากกว่าซึ่งมันจะไป
ค่ะ ใช่
match กับสิ่งที่เราคุยกันในวันนี้ไงว่าถ้าทุกอย่างมันดูดีขึ้นกลุ่มพวกนี้จะเป็นกลุ่ม laggard ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมามันก็จะเป็นกลุ่ม ธนาคารใช่ไหมครับอันนี้ ตัวดอกเบี้ยขึ้นแน่นอนครับส่วนต่างดอกเบี้ยรับก็จะปรับตัวเพิ่มขึ้นไปด้วยอาหารนะครับท่องเที่ยวแล้วก็กลุ่มค้าปลีกเป็น4กลุ่มส่วนหุ้นรายตัวก็ดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเราไม่สามารถแนะนำ KBank ได้เช่นเดิมนะครับในกลุ่มธนาคารผมก็เขียน BBL SCB KTB Tisco เอาไว้แก้เขินนะครับเราไม่สามารถเขียน KBank ได้ แต่อันนี้ก็เป็นกลุ่มคือจริงๆผมเชื่อว่ากลุ่มธนาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่ลงรอบนี้น่าสนใจนะครับ กลุ่มอาหารตอนนี้โดดเรื่องของล็อกดาวน์ใช่ไหมครับแต่พอเปิดปุ๊บเนี่ยสังเกตให้ดีเวลาเปิดปุ๊บคนก็อยากกินเนาะคือขนาดตอนนี้มีโควิดเยอะๆยังคงมีแอบไปกินกันเลย โดนจับกันหลายเจ้าเลยนะเพราะฉะนั้นก็ยังมีแอบกินกันอยู่นะครับโรงพยาบาลผมก็เชื่อว่าน่าจะ rebound ได้ดีมินเซนเทล AOT นะครับก็จะเป็นกลุ่มโรงแรมกลุ่มท่องเที่ยวแล้วก็กลุ่มค้าปลีกเนี่ย CPO ลงมา Home Pro นี่ลงมาเยอะเลยนะครับช่วงที่ผ่านมาของเซเว่นอาจจะขึ้นไปเยอะละแต่ผมว่า Home Pro ก็ดูเป็นหุ้นที่น่าสนใจในแง่ของการลงทุน ในรอบ6เดือนข้างหน้าแต่ระยะสั้น อีก2เดือนข้างหน้าน่าจะดีแหละนะครับเพราะว่าโดยสถิติแล้วตลาดหุ้นมันจะขึ้นในช่วงนี้แหละนะครับหลังจากที่
ค่ะ
1,500 น่าจะเป็นจุดต่ำสุดของเดือนพฤษภาคมไปแล้วครับ นะครับคงไม่ลงไปตรงนั้นละ
ค่ะ
นั่นแหละครับมุมมองการลงทุนจากทางคุณกวีชูกิจเกษมรองกรรมการผู้จัดการหลักทรัพย์กสิกรไทยนะครับหมดเวลาของรายการแล้วนะครับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ